หนูลูกดูโทรทัศน์กันอยู่ใช่ไหมฮะแม่รู้หรือเปล่าว่าแต่ละรายการเนี่ยนะต้องมีการจัดระดับความเหมาะสมหรือที่เรียกว่าจัดเรท ว่าแต่จะมีเรทไหนกันบ้างไปดูโลดอันแรกลูกเป็นตัวปอปลามีเลข3บวกแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แบบจิ๊กซอว์นะรายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัยผลิตสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปีอันนี้เด็กเด็กลูกเล็กเด็กแดงนะอันต่อไปลูกดอเด็กเลข6บวกเป็นรูปหน้ายิ้มแบบสไมลี่นะรายการต่อไปนี้เนี่ยเป็นรายการสำหรับเด็กผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปีเด็กประถม กำลังน่ารักเชียว อันต่อไปคือทอทหารลูกเขียนว่าทุกวัยและเป็นรูปบ้านนะรายการต่อไปนี้เนี่ยเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยอีฉันล่ะรับชมได้ต่อไปลูกนอนหนู แล้วก็เขียน13บวกมีเครื่องหมายถูกและผิดคืออะไรคือรายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรอะไร ควรได้รับความแนะนำไงนะต่อไปอันนี้เริ่มแรงแล้ว นอนหนู 18 บวกมีเครื่องหมายถูกและผิดเหมือนกันคืออะไรคือรายการต่อไปนี้เนี่ยนะเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอีฉันเลย 18 ปีนะอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและสุดท้ายชอชิงเครื่องหมายสายฟ้าฟาดแบบแฮร์รี่นะเขียนว่าเฉพาะผู้ใหญ่คือรายการต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาเด็กและเยาวชนไม่ควรรับชมเลยนะลูกนะรายการเราล่ะสารสังเคราะห์คืออะไรประเภทไหนดีประเภทไหนดีมีพริ้งเฉพาะแน่นอน